หากจะพูดถึงจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดใน Fairy Tail พวกคุณนั้นคิดว่าเขาเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติยังไงกันบ้างล่ะ มีพลังเวทที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างนั้นเหรอ หรือมีพลังใจที่มันเกินร้อย หรือแม้กระทั่งมี skill พระเอก แต่ถ้าว่าในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันในหมวดหมู่ของความเก่งที่ทำให้พวกเขาเนี่ยแข็งแกร่งกว่าคนอื่นๆ และจะไม่มีการนับ skill พระเอก หรือว่าพลังมิตรภาพอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่จะเป็นการพูดถึงทักษะที่ตัวละครนั้นๆมี รวมไปถึงความฉลาดหลักแหลม และมีไหวพริบในการต่อสู้ เอาละมันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีใครกันบ้างเนี่ยก็ต้องขอเชิญทุกท่านพบกับ 10 อันดับจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่อง Fairy Tail ได้แล้วครับผม
闇を裂いて運命の器、信じたこの道を確かめるように。
กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel Anime Zone ส่วนประมาณของคนไวโซนนั่นเองนะครับ และในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การจัด 10 อันดับจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดใน Fairy Tail นะครับ เอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมก็จะขอเริ่มจากอันดับมากสุดไปอย่างน้อยสุดเช่นเคย แล้วก็ขอบอกก่อนนะครับว่าจะจัดเฉพาะไอ้ภาคหลักนะครับ เพราะว่าภาคหลังๆเนี่ยมันเริ่มจะออกทะเลไปไกลแล้วนะครับ พลังแต่ละคนเนี่ยมันก็ skill แบบ over เกินไปนะ ก็เลยเอาเป็นว่าเอาแค่ภาคหลักก็แล้วกันนะครับ เอาล่ะไปดูอันดับที่ 10 กันเลยดีกว่า อันดับที่ 10 ได้แก่เกรฟูบัสเตอร์ เรียกได้ว่านี่เป็นชายอีกหนึ่งคนละครับที่แข็งแกร่งเอาซะมากๆในเรื่อง Fairy Tail ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็มีพลังเวทเป็นการควบคุมน้ำแข็งนะครับ สามารถหล่อหลอมน้ำแข็งเป็นรูปร่างต่างๆได้ และพลังของเขาเองเนี่ยก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะ เขาเองเนี่ยยังมีพลังเวทที่เรียกว่า Devil Slayer นะครับ พลังนี้เองเนี่ยเขาก็ได้มาจากพ่อของเขานะครับหลังจากที่เข้าต่อสู้กัน ซึ่งถึงแม้ในตอนแรกเกรเองเนี่ยจะควบคุมพลังนี้ไม่ได้นะครับ แต่สุดท้ายเองเนี่ยเขาก็ได้ไปเรียนรู้วิธีควบคุมพลังนี้ได้จนสำเร็จ ซึ่งนี่นะครับก็ทำให้เขาเนี่ยติดมาอยู่ใน list นี้นั่นเอง อันดับที่ 9 ได้แก่มิลลาเจน มากับอีกหนึ่งสาวสวยประจำเรื่อง Fairy Tail กันบ้างนะครับกับนักเวทหญิงที่ใช้พลัง Take Over ซึ่งพลัง Take Over ของเธอเนี่ยก็มีอยู่หลายร่างเลยล่ะนะ ไม่ว่าจะเป็น Take Over สตานโซ สตานโซซูโทริ สตานโซมิราเจน และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งเธอเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนเลยล่ะครับที่มีพลังแข็งแกร่งเอาซะมากๆในกิลด์ Fairy Tail แต่ถึงแม้จะมีพลังเวทที่แข็งแกร่งสักแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าว่าการจะแปลงร่างสักทีหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องใช้พลังเวทที่มันมหาศาลครับ ซึ่งนี่ก็เป็นข้อเสียของเวทนี้ล่ะนะ อันดับต่อมาได้แก่เอลซ่าสกาเลตเอลซ่านี่ก็ถือว่าเป็นจอมเวทสาวสวยประจำกิลด์ Fairy Tail อีกหนึ่งคนนะครับที่มีความโหดระดับตบเกรกับนัตสึได้แบบสบายๆ แต่ทว่าด้วยความที่เธอเป็นคนใจอ่อนนะครับจึงมักพลาดท่าให้กับกลยุทธ์ของคู่ต่อสู้อยู่เสมอ แต่เธอเองเนี่ยก็เป็นคนที่แข็งแกร่งเอาซะมากๆนะครับถ้าเกิดเป็นการดวลตัวต่อตัวเนี่ยเธอก็อาจจะอยู่ในระดับ top 5 เลยล่ะนะ และด้วยความที่เธอมีชุดเกราะหลากหลายประเภทนะครับทำให้เธอเนี่ยสามารถแก้ทางเวทมนต์ต่างๆของคู่ต่อสู้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเวทไฟเวทน้ำเวทลมอะไรต่างๆเนี่ยเธอก็มีชุดเกราะไว้รับมือเหมือนกันนะแต่ก็อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าเธอเนี่ยเป็นคนใจอ่อนนะครับเพื่อพวกพ้องเนี่ยเธอเนี่ยยอมสละชีวิตตัวเองก็ยังได้ อันดับที่ 7 ได้แก่ลักซัสลักซัสเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่แข็งแกร่งสุดๆประจำเรื่อง Fairy Tail แถมเขาเองเนี่ยยังเป็นถึง Dragon Slayer นะครับเป็นมังกรสายฟ้าที่มีพลังแข็งแกร่งเอาซะมากๆและเขาเองเนี่ยก็ยังเป็นคนที่มีไหวพริบที่มันเฉียบแหลมนะครับในการต่อสู้แถมเอลซ่าเองเนี่ยก็ยังเคยพลาดท่าให้กับเขามาแล้วนี่เองเนี่ยก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงอยู่ในอันดับที่ 7 นี้นั่นเองนะครับ อันดับที่ 6 ได้แก่นัตสึดรากูนิว Dragon Slayer สายอัคคีนะครับที่มีพลังในการควบคุมไฟ โดยนัตสึเองเนี่ยก็เป็นพระเอกของเรื่องนี้แหละนะ และที่เข้ามาติดอยู่ในอันดับที่ 6 นี้เนี่ยก็เพราะว่าถูกผมตัด skill พระเอกแล้วก็พลังมิตรภาพออกไปนั่นเองนะครับ เพราะหลายครั้งนะครับที่เขาเนี่ยพลาดท่าให้กับศัตรูแล้วก็เอาเรื่องพวกพ้องมาอ้าง หลังจากนั้นก็จะมีเพลงประกอบปลุกความฮึกเหิมทำให้นัตสึเนี่ยลุกขึ้นมาตบกระบาลคู่ต่อสู้ได้ไอ้นั่นเนี่ยไม่ขอนับแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าตัดออกไปเลย และถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะถูกตัด skill พระเอกออกไปแล้วนะครับ แต่ทว่านัตสึเองเนี่ยก็ไม่ใช่คนที่จะไม่มีความสามารถอะไรเลยนะครับ นัตสึเนี่ยก็ยังมีร่าง Dragon Force เมื่อเขาใช้ร่างนี้นะครับความสามารถของนัตสึเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกหลายเท่าเลยล่ะนะ ซึ่งร่างนี้เองเนี่ยก็เป็นร่างที่แข็งแกร่งที่สุดของนัตสึในภาคหลักแล้วล่ะครับ ต่อมากับอันดับที่ 5 ไอรีนเบลเซเลียน เธอคนนี้เนี่ยก็คือผู้สร้าง Dragon Slayer นะครับและเธอเองเนี่ยก็ยังเป็นแม่ของเอลซ่าอีกด้วย และความเก่งกาจของเธอคนนี้เนี่ยก็มาจากการที่เธอนั้นเป็น Dragon Slayer คนแรก แถมยังมีพลังในการกลายร่างเป็นมังกรได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถึงจะไม่กลายร่างนะครับ พลังของเธอเนี่ยมันก็มีอยู่สูงมากอยู่แล้วนะ เพราะว่าเธอเนี่ยถนัดพลังเวทหลากหลายรูปแบบนะครับซึ่งพลังเวทของเธอเนี่ยก็มีตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ ลามไปถึงพลังที่ดึงอุกกาบาตลงมาฟาดใส่หน้าศัตรูได้อย่างกระทานอสก็ไม่แปลกแล้วครับที่เธอคนนี้เนี่ยจะได้ฉายาจอมเวทหญิงที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรอวาเลส อันดับที่ 4 ได้แก่กิลดาส จอมเวทหมายเลขหนึ่งแห่งกิล Fairy Tail นะครับ ชายผู้นี้เนี่ยเขาสามารถใช้เวทมนต์ทำลายล้างหรือว่าแยกส่วนวัตถุต่างๆได้ แถมเขาเองเนี่ยก็ยังเคยตบเกรียนจอมเวทเบอร์หนึ่งของอิสกามาแล้ว และนี่เองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องหมายที่ยืนยันได้เลยว่ากิลดาสนั้นแข็งแกร่งเพียงใดทำให้เขานั้นอยู่ในอันดับที่ 4 นี้นั่นเอง อันดับที่ 3 ได้แก่ออกัสหนึ่งใน 12 สปริกกันที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ โดยเขาเองเนี่ยก็สามารถเลียนแบบพลังเวทของคู่ต่อสู้ได้ ซึ่งนั่นนะครับมันก็ทำให้การโจมตีของคู่ต่อสู้เนี่ยไร้ผล และเขาเองนะครับก็ยังมีพลังเวทที่สามารถทำลายได้ทั้งประเทศ โดยผลของเวทมนต์นี้เนี่ยก็จะทำให้สิ่งมีชีวิตระเหยกลายเป็นเลือด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนละครับที่อยู่ใน top tier ของเรื่องนี้ อันดับที่ 2 ได้แก่เซเลบดรากูนิลจอมเวทผู้ที่มีชีวิตเป็นนิรันดร์นะครับจากการถูกสาปและเขาเองเนี่ยก็ยังไปถึงจักรพรรดิของอาณาจักรอวาเลสนะครับหัวหน้าของ 12 สปริกกันเขาเองเนี่ยก็ยังเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในด้านเวทมนต์ต่างๆนะครับซึ่งก่อนจะพ่ายแพ้ให้กับ skill พระเอกของนัตสึนะครับเขาก็ได้ครอบครองพลัง Fairy Heart ซึ่งเป็นพลังที่กล่าวได้ว่าทำให้พลังเวทของผู้ชายเนี่ยแทบจะไร้ขีดจำกัดแต่ถึงกระนั้นนะครับถึงจะเทียบยังไงสุดท้ายก็ต้องแพ้พลังของมิตรภาพพวกพระเอกอยู่ดีทำให้เขาเนี่ยติดอยู่ในอันดับที่ 2 นี้นั่นเองนะครับ และอันดับสุดท้ายได้แก่อันดับที่1 แอคโนโลเกีย Dragon Slayer ที่เทพที่สุดแล้วในเรื่อง Fairy Tail ซึ่งฉายาของเขาเองเนี่ยก็คือราชาแห่งมังกรทั้งมวล พลังเวทนี่ก็ไม่ต้องสืบแล้วครับว่าแข็งแกร่งขนาดไหนนะ เพราะว่าการจะล้มเขาได้เนี่ยต้องเข็นเอาพลังจากจอมเวทมาทั้งทวีปนะครับ แล้วก็ต้องขนเอา Dragon Slayer ทั้งหมดทั้งมวลในเรื่องนี้เนี่ยมาสู้กับเขา ซึ่งถึงแม้จะขนกันมาขนาดนี้เนี่ยก็ใช่ว่าจะสู้กับเขาได้อย่างสูสีและสบายๆนะครับ เพราะก่อนจะปิดบัญชีเขาลงได้เนี่ยพวกนัตสึเองนะครับก็เลือดตาแทบกระเด็นเหมือนกัน ก็ไม่ค่อยจะแปลกใจกับความโหดเหี้ยมของเขาสักเท่าไหร่แหละครับ เพราะว่าเขาคือ last boss ของภาคหลักนี้ ก็เป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ 10 อันดับจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่อง Fairy Tail และการจัดอันดับในครั้งนี้นะครับมันเป็นการจัดอันดับจากข้อมูลที่ผมหามาเองนะครับมันก็อาจจะไม่ถูกต้อง 100%ใครมีความรู้สึกนึกคิดอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ต้องขอย้ำอีกรอบนะครับว่า 10 อันดับในครั้งนี้เนี่ยมันคือภาคหลักนะครับไม่ได้เกี่ยวกับภาค Quest 100 ปีหรือว่าอะไรต่างๆนานาที่มันมีออกมานะครับเพราะว่าพวกหลังๆเนี่ยมัน skill over เกินไปแล้วนะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับ 10 อันดับในวันนี้นะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและก็ติดตามนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้รักน้ำรักปลารักซากุระบ๊ายบายจุ๊บๆ